ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการปฏิบัติธรรมฟังธรรมทั้งที่อยู่ที่นี่ และที่อยู่ทางบ้านโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ชีวิตเราที่เราได้รับการเลี้ยงดูเกิดมาจากพ่อจากแม่เนี่ยมัน มันก็พอแรงแล้ว กว่าจะเลี้ยงเราโตมาขนาดนี้นะ แล้วยังเอาเงินพ่อเงินแม่ที่หามาได้ด้วยความทุกข์ยากลำบากเนี่ยไปซื้อยาอย่างเงี้ย เอามาเสพเอามากินแล้วก็ เสพแล้วก็ไม่ค่อยทำเลยนะบางที คือตอนเสพมันก็ทำพอหมดบางทีมันก็ นอน นอนจนตาโกนจกโลกแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่น่า น่าเป็นห่วงเยอะโดยเฉพาะทุกวันนี้มัน มันหาง่าย ก็ไม่รู้จะไปโทษใครละมันก็ อยู่ที่พวกเราทุกคน ถ้าเราไม่ช่วยกันสิ่งเหล่านี้มันก็ลุกลามเป็นอันตราย แต่ว่าสงสารแต่แม่แก่ๆเฒ่าๆที่ เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยง เมื่อวานก็เลยถามว่ายายเป็นยังไงโน่นนี่อยู่ยังไง ลูกชายได้พูดเอง มีแต่แม่นี่ล่ะเฮ็ดกับเขาหนึ่งเขาให้กินพูน ยายแก่ๆนะเอาเป็นโรคมะเร็งเอา เดินก็แทบจะต้องประคองนะ แต่ลูกที่ติดยาบอกว่า ก็มีแต่แม่นี่แหละทำกับข้าวให้กิน ตาย พระคุณของแม่ ไม่ได้สำนึกเลยตอนนั้น ยังไปเสพยาไปติดยาอีก แต่ว่าได้สำนึกอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย ก็เลยบอกแม่ว่าอยากเลิก ให้พามาหาอาจารย์หน่อยอยากเลิกกัน ยังดีเดี๋ยว แม่แก่ๆก็เลยพามาหาอาจารย์ อันนี้เล่าให้ฟังว่า เห็นแล้วก็สงสารคุณยาย ถ้าบวชได้ก็ดีนะ แต่ว่าบวชแล้วจะดีไม่ดีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ชีวิตในช่วงรุ่นรุ่นเนี่ยมันเป็นช่วงที่อันตราย บางทีมัน มันสำคัญผิด เป็นหลงไปติดเนี่ย นี่อย่างที่ลาวเห็นว่ามีพระรูปหนึ่ง ผูกคอตายปะ เรียกว่าสติไม่ค่อยดี ที่ว่าติดยามาก่อนนะวะอ๋อที่ว่าเคยไปธุดงค์อาจารย์บ่ หรือไม่เคย อ่า อันนี้ได้ยินว่าอาจารย์ท่านเล่าอยู่ว่า คือไปเล่นไปเสพยานะ ไปมาก็เลยสมองไม่ดีมันหลอน มันก็หลอกตนเองบ้าง ไปมาก็รู้ยังไงก็ ผูกสามครั้งแล้ว ไม่ตาย ครั้งที่สี่ก็ สมความปรารถนาของท่าน สงสารเลยแต่ว่าไม่รู้จะว่ายังไงเอา คือท่านอยากตาย แต่ว่าที่สงสารคือคนมันไม่มีสติอะ ที่จริงคนโดยปกตินี่คงไม่อยากตายหรอกนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องรักชีวิตของเรา นอกจากว่าเราเนี่ยมัน มันสติไม่สมบูรณ์เนี่ย คนที่สติไม่สมบูรณ์ก็คือความ ไม่ปกติ ด้วยอารมณ์ จาก ความโกรธจากความน้อยใจ หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้น มันโกรธมากเนี่ย หรือว่ามันน้อยใจหรือว่าสติมันหลอน ไม่มีสติ เกิดวิปลาสเกิดอาการทางประสาทอันเนี้ย อันตรายอยู่โดยเฉพาะเวลาปฏิบัติธรรมนี่ก็มีได้ เข้ากรรมฐานนี่ท่านจึงไม่ให้เอาเชือกเข้าไปด้วย เพราะในครั้งสมัยพุทธกาลนี่ มีพระฆ่าตัวตายเพราะกรรมฐาน ไม่ใช่ฆ่าธรรมดาด้วยจ้างให้คนฆ่าตนเองเอา เวลาปฏิบัติกรรมฐานไปมันเกิดความสุขเกิดปิติก็กลัวว่าปิติกลัวว่าความสุขเนี่ยมันจะเคลื่อน ก็เลยไปจ้างคนบอกกูถ้าตายตอนนี้ได้ดีว่างั้น ก็เลยไปจ้างให้เขาฆ่าตนเองเพื่อที่จะตายในขณะที่ตนเองมีความสุข โอ้ยกว่าที่พระพุทธเจ้าจะแก้ สติแก้ ปัญญาให้เกิดให้กลับมาได้ ตายไปตั้งหลายคนหลายรูปหลายองค์ที่ตายไป ที่เสียดายก็คือบางทียังยังไม่แก่ไม่เฒ่าเนี่ยชีวิตมันก็เลยมัวเมา พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับโพธิราชกุมาร พรรษาที่แปด ว่าดูก่อนโพธิราชกุมาร ชีวิตของพวกเรานี่แบ่งเป็นสามวัย เราทั้งหลาย ควรไม่ประมาท ในกุศลธรรม ในการเกิดมาของเราในชีวิตเนี่ย สาววัยมีวัยไหนบ้างปฐมวัย คือวัยตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อายุเกิดมา ถ้าคิดเป็นยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าปีบางทีเขาก็คิดสามสิบปี แต่ว่าก็โดยประมาณนี้แหละยี่สิบห้า สามสิบนี่ถือว่าอยู่ในช่วงปฐมวัย เราไม่ควรประมาท ในกุศลธรรม ในปฐมวัย คือเรานี่ สามารถที่จะสร้างคุณค่าประโยชน์แม้แต่ในช่วงวัยเริ่มต้น อย่างสามเณรที่บวช ตั้งแต่เป็นเณร ยังมีเด็กคนหนึ่งที่ เคยได้ยินเขาเล่ามาไม่รู้ใช่ไม่ใช่ พอโตขึ้นมามันก็อยากบวชเนาะ มันยังบวชไม่ได้มันก็ไปขอผ้าเหลือง เอามาห่ม ตัด แล้วก็อยากไปอยู่วัด พอไปอยู่วัดก็ขอให้ไปนั่งต่อ นั่งต่อพระนั่งต่อเณร กินข้าวเหมือนพระ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงไม่จริง จากการที่เขาได้อะไรยังไงนี่ เขาบอกว่าเป็นเจ้าอาวาส เก่ากับชาติมาเกิดว่าท่าน แม่นว่าวะ เจ้าอาวาสเก่าเคยบวชเคยปฏิบัติกับชาติมาเกิดก็เลยอยากบวชต่อ เป็นบุญเขา ดีได้เจ้าวาดเก่ากับชาติมาเกิดกูว่าเจ้าวาดเก่าเป็นเปรตเฝ้าวัด เป็นเด็กอยากบวชเนาะ อยากกินข้าวเหมือนพระ อันนี้มีอยู่หลายคนนะอย่างเด็กคนหนึ่งที่อยู่ที่ไหนที่อุบลบอกเห็นเขาลงในคลิป ในเฟซเห็นไหม โอ้มันสวดมนต์ได้เก่งกว่าเราอีกโอ้ จริงๆเลย พูดก็พูดอาตมานี่สวดอเสวนาคนเดียวไม่จบ โมเมนต์ขี้ไหลเลย จำอะไร อเสวนาจะพาลานังปันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังลืม เอาถามว่าเรานี่สวดคนเดียวได้ไหม ยากเติบอยู่ดิจำไม่ได้เอา พาหุงสหัสสมปินิมมิตสาอุทันตังกันแต่สวด ซอยกันแต่แท้ยังไปต่อขามูลมอยู่ ขึ้นบทก่อนเขาก็มีเอาบทถ่ายมาก่อนก็มี แต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยโอ้มัน สวดได้เกือบหมดเอา ไม่รู้บทไหนบ้างผมฟังหลายท่านคงจะได้ดูว่าเรียกชื่ออะไรนะ ให้เลยไม่รู้จำชื่อเนี่ยหัวมันโล้นๆเหมือนบวชเหมือนเณร อยู่อุบลเนี่ยแหละ สวดได้เกือบทุกบทเอา ปฐมวัยตั้งแต่เด็กเป็นสามเณร จนได้มาบวชเป็นพระ ถามว่าพวกเราอยู่นี่นี่เราในโชคดีได้เนี่ย คือการได้อะไรก่อนทำอะไรก่อนนี่มันเป็นบุญเลย ได้บวชได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติ ถึงเราจะยังมีกิเลสอยู่ ปฐมวัย วัยที่เราได้เริ่มต้นในสิ่งที่ดี อันนี้คือไม่ประมาทในกุศล ในการศึกษาธรรมในการปฏิบัติธรรมจนมาถึงมัชฌิมวัย มัชฌิมวัยคือวัยกลางคนเนี่ย บางคนมีครอบมีครัว มีผัวมีเมียมาแล้ว จนมาถึงมัชฌิมวัย วัยกลางคน ที่เราได้เข้ามาบวชเป็นพระก็ดีเป็นชีก็ดี ไม่ไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นเครื่องขวางกั้นบุญ ไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรค ในการทำความดีในการประพฤติในการปฏิบัติ ถ้าคนมีปัญญานี่ ก็จะเอาอุปสรรคปัญหานี่ มาเป็นเครื่อง ผลักดัน มาเป็นแรงกระตุ้น ให้เรา กล้าหาญขึ้นให้เราเข้มแข็งขึ้นให้เราอดทนขึ้น ที่จะก้าวไปสู่ ความดีความเจริญต่อไป ถึงแม้ว่าชีวิตมันจะล้มเหลวมันจะอะไร ที่จริงความล้มเหลวนี่มันเป็นบ่อเกิดความสำเร็จได้นะ พอมันล้มเหลวนะมันจึงสำเร็จ บางทีถ้ามันไม่ล้มเหลวมันก็ไม่สำเร็จเลย คือมันล้มแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่มันอาจจะดีกว่าเก่าก็ได้ หรือว่าทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ มีหลวงพ่อหนึ่งมากราบ แล้วก็มาเดินธุดงค์ด้วย แกบอกว่า แก โอ้เจ็บปวดมาก เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ย เมียนอกใจ ไปมีแฟนใหม่ แล้วก็ทิ้งให้แกอยู่บ้าน กับพ่อ พ่อตาแม่ยายพ่อตาแม่ยายก็ดีเลยแต่ว่าเมียนั่นก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะไม่ดีทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าแกไม่ดีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ อาจจะกินเหล้าเมายาอาจจะอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ก็คือเมียนั่นเขาก็ เขาไปกับคนอื่น โอ้แกเจ็บปวดมาก แม่มาแกก็เลยไม่รู้ทำยังไงจะฆ่าตัวตายก็สงสารสงสารลูก ก็สงสาร พ่อแม่ด้วยถ้าตายแล้วไม่รู้ใครจะดูแลอะไรยังไง ก็เลยขอ ขอมาบวชพ่อตากับแม่ยายก็สงสาร ก็อนุญาตให้มาบวช มาบวชที่ร้อยเอ็ดเนี่ย วันนั้นผมไปเทศ แกฟังเทศแล้วแกร้องไห้ ร้องไห้แล้วแกก็มาบอกว่าโอ้ยอาจารย์ผม ผมคิดได้แล้วแกบอก นี่ขนาดผมบวชผมยังไม่สงบเลยแกบอกบวชไปผมก็คิดวุ่นวายบางทีก็นั่งร้องไห้ บางทีก็อยากไปตามหามันไปฆ่ามันทิ้งอะไร อะไรมันยังไงขนาดนี้ พอมาฟังเทศวันนี้ ผมคิดได้ว่า ถ้าเขาไม่ทิ้งผมไปนี่ ผมคงไม่ได้บวช ผมคงไม่ได้มาอยู่อย่างนี้ จากที่ผมบวชมาเนี่ยผมเริ่มคิดได้ว่าเออชีวิตในการบวชเนี่ยมันก็ดีนะ มันได้อยู่กับบุญกุศลอยู่กับคุณงามความดีได้สวดมนต์ได้ไหว้พระปฏิบัติ แต่ว่าบางครั้งมันก็แวบเข้ามา มันก็สะท้อนใจมันก็ร้องไห้ แต่ว่าก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่ในระดับหนึ่ง คือมันมันปลดเปลื้อง อะไรที่มันเป็นภาระร้อยรัดทางจิตใจได้อยู่ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้บรรลุธรรม หรือว่ายังยังมีกิเลสอยู่แต่ว่ามันก็มีความสบายใจอยู่ พอได้ฟังเทศวันนี้โอ้ยผม ผมร้องไห้อาจารย์ คิดถึงตนเองสงสารตนเอง แต่ว่าสุดท้ายผมก็ยังดีใจว่าผมได้บวช ชีวิตผมถ้าผมผิดพลาดไป ผมไปฆ่าเขาตายเนี่ย ป่านนี้ผมอยู่ในคุกแล้ว ไม่อยู่ในคุกผมก็ต้องตายเหมือนกัน เขาอาจจะฆ่าผมด้วยหรือผมก็ต้องฆ่าตนเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าคิด อย่างช่วงเดินธุดงค์ ปีนี้บ่หรือปีที่แล้วเนี่ย ไม่แน่ว่าใจว่าใคร จะต้องหรือว่าจะ จะจอดบอกพาโยมคนหนึ่งมากราบอาตมา แค่อยากมาเล่า เรื่องราวชีวิต เป็นหนี้เป็นสินเพื่อนโกง ทั้งลูกทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่เจ็บไข้ได้ป่วยโอ้ยมัน มันไม่รู้จะอะไรยังไง ไปมาก็เลยบวชเดี๋ยวบอก พอบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติ พอได้ปฏิบัติได้ฟังเทศน์ก็ก็คิดได้ คิดว่าความล้มเหลวนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ธรรมะได้เห็นสัจจะได้เห็นความจริง แกก็มากราบแกก็ร้องไห้มาเดินธุดงค์รู้สึกจะสองปีแล้ว มาเดินธุดงค์ตอนนี้ไม่รู้สึกเลยอย่างเพราะว่า แกสงสารพ่อกับแม่ ที่ไม่มีคนดูแล ถึงจะยังไงเพราะว่าจะต้องสึกออกไปดูแลพ่อแม่ และก็ยังมีหนี้สินอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งต้องไปเคลียร์ แต่ว่าก็ยังมี คนที่เขายืมไปเป็นหนี้เป็นสินเป็นสิบสิบล้าน แต่ว่าเขาก็ไม่คืน ก็ไม่รู้จะไปทวงยังไง แกเอาปืนมาหลายครั้งแล้วจะไปยิงเขา บางครั้งก็จะยิงตนเองตาย เพื่อหนีปัญหาหนี้สินอะไรต่างๆแต่ว่ายังดียังยังมีสติยังคิดได้ จนมาบวชเอง จนมาคิดได้ว่าเรานี่โชคดีเนาะ ที่เราไม่ฆ่าตัวตายเราไม่ยิงเขาตาย เราได้เข้ามาบวชในศาสนาให้เราได้ยินได้ฟังเทศน์ ให้เราได้ประพฤติได้ปฏิบัติกลับเนื้อกลับตัวใจเย็นขึ้น แล้วก็ให้อภัย เอาเวโรโหมิบอกให้อภัยเขาแล้วก็ แต่ว่าถ้าได้เงินคืนก็อยากได้อยู่เพราะมันเยอะ เงินตั้งเกือบสิบล้านนะ ประมาณสิบล้านเนี่ยนะมั้ง ได้มาก็จะได้เอาไปใช้หนี้ใช้สินเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่อะไรบอก อันนี้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย ความล้มเหลว คือจุดเริ่มต้น ของการที่ให้เราได้เปลี่ยนแปลงความคิดอะไรที่มันดีๆก็ได้ ฉะนั้นบางทีบางครั้งเราอาจจะมองความล้มเหลวเป็นเป็นอะไรที่มันตอกย้ำซ้ำเติมความเจ็บปวดของเรา แต่ถ้าเรามองความล้มเหลวเป็นเครื่องให้เราได้เรียนรู้ เป็นอะไรให้เราได้ศึกษา ผมซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งโอ้ดีมาก เรียนรู้ความล้มเหลวจากราชวงศ์จีน เขาเขียนมาเกี่ยวกับราชวงศ์แต่ราชวงศ์ที่ที่ล้มเหลวมานี่ บางคนจะเขียนแต่เรื่องความสำเร็จ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขียนเรื่องความล้มเหลว เพื่อให้คนได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ล้มเหลวนั้นมันมีเหตุมาจากอะไร เพื่อให้คนได้ป้องกันเหตุ ไม่ให้มันเกิดความล้มเหลว และเมื่อเขาล้มเหลวแล้ว เขาจะสามารถอยู่ได้อย่างไรกับชีวิตที่ล้มเหลว โดยที่ไม่ทำลายชีวิต ไม่ทำลายคนอื่น แต่ว่าสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ แม้ว่าจะถูกคนอื่นตราหน้าหรือว่าจะต้องตกต่ำเพียงใด อย่างบางคนเป็นเศรษฐีพันล้าน ต้องมาขายแซนด์วิช ต้องมาขายอะไรที่มันเหมือนกับ ตกต่ำมากอะ ล้มละลายอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็ กลับตัวกลับจิตกลับใจตั้งจิตตั้งใจใหม่ก็ประสบความสำเร็จก็มีได้ อันนี้จึงอยากจะฝากว่าชีวิตที่ผ่านมา ที่เราล้มเหลวอะไรยังไงก็แล้วแต่ละ ให้เราเอาสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องเรียนรู้เป็นเครื่องศึกษา แล้วให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิต คุณค่าของตนเองเนี่ย ว่าชีวิตของเรานี้ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่เราก็มีคุณค่า แต่ว่าเราไปให้คุณค่ากับคนอื่นจนลืมคุณค่าของตนเอง หรือว่าคนไปให้คุณค่ากับวัตถุ จนลืมคุณค่าของตนเอง